สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาซ่อมรถรุ่นเก่านะครับนี่เพื่อนๆ นี่ไฟท้ายรถซูซูกิคิตตันนะเพื่อนๆ รถคิตตัน นี่หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ฮะ ให้เขาแกะยังไงก็ยังไม่รู้นะ น่าจะแกะน็อตสองตัวนี้ก่อนนะ มันดีนะเพื่อนๆ ผมก็ว่ารถรุ่นนี้มันหาซื้อมาได้เลยนะ ดูดิ นี่เพื่อนนี่ เห็นไหมครับ มันมีขายนะเพื่อนดูครับ ถือว่าสุดยอดนะ เปลี่ยน มันมีทั้งหลอดอะไรด้วยนะ มันมีแจ็คเนี่ย มันมีแจ็ค โอ้ สุด นี่เพื่อนๆ นี่ โอ้ ผมว่ามันน็อตตรงนี้เนาะ โห แล้วมันน่าจะรื้อตรงนี้นะนี่ เพื่อนๆ ถ้ารื้อตรงนี้มันยากมากนะ เดี๋ยวดูแล้วก่อนนะครับ มันรื้อยังไงนะ เดี๋ยวขอดูหน้าตาครับ มันมีน็อตนี่ โอ้โห เพื่อนๆ มันน็อตสามอย่างเลยนะ น็อตเนี่ย โอ้ ผมว่าเอาเรื่องนะ เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนๆ ดูเลย ว่าข้างในมันเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้ เพื่อนๆ งานนี้เปลี่ยนแค่ไฟท้ายนี่ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะผมว่านะครับ มันต้องแกะเจ้าตัวนี้นะ โอ้ เพื่อนๆ ถ้าแกะเจ้าตัวนี้มันต้องเอานี้ออกด้วยนะเนี่ย ผมว่านะ <coughs> พ่วงข้างนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่เอาพ่วงข้างออกจะได้ละ ได้ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนครับ ดูก่อน เราก็คิดว่ามันจะง่ายๆ นะครับเพื่อนๆ มันไม่ง่ายซะแล้วนี่ <coughs> เดี๋ยวคว้าทิ้งนี่เนี่ยครับ <laughs> โอ้ คิดว่าจะง่าย กลายเป็นยากไปได้นี่ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาแกะพ่วงข้างออกนะเพื่อน เปลี่ยนแค่ไฟท้ายเล่นเลื่อนเอาเรื่องเลยเพื่อนๆ เอาไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวขอแกะดูนี่ก่อนครับว่ามันจะได้ไหม ผมจริงน่าจะดีไซน์ให้เราง่ายๆนะเพื่อน นี่เล่นเอาให้เรายากนะครับเพื่อน ถ้าเป็นรถฮอนด้าเนี่ย ฮอนด้าดรีมนี่ง่ายนะ ราคาก็อยู่นี่ครับ ประมาณ 300 บาทครับ คุ้มค่าอยู่ครับ สวยงามครับเพื่อนๆ นี่ เอาเพื่อนๆ เดี๋ยวพักคลิป เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันค่อนข้างจะยากแบบไหนไม่รู้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพักคลิป เราคิดได้แล้วเพื่อนๆ เราจะลองแกะแค่นี้แหละ ลองเอานี่เปลี่ยนแค่นี้ดูนะครับ เราไม่เปลี่ยนทั้งชุดนะ ไอ้ชุดนี้เราก็เก็บไว้ได้นะ อันนี้มันใหม่นะ เราชุดนี่แหละครับ เราจะแกะเอาตรงนี้ใส่ไปมันจะได้ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าแบบนี้มันจะง่ายนะเพื่อนๆ ก็ชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ของเก่าไป แต่เราเปลี่ยนอันนี้มันใส่ไปใหม่มันก็ใหม่นะ เออ ดี ลองดูกันนะเพื่อนๆ ว่ามันจะได้ไหม มันจะเข้ากันได้หรือเปล่านะ เอาลองดูครับเพื่อน เราเปลี่ยนแค่นี้ เอามันจะได้ไหม ของใหม่ของเก่า โอ้ เพื่อนๆ อันนี้มันล็อกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวดิ เออ ยังไง ยังไงเนี่ย เอาลองดู เปลี่ยนทีละชิ้นนะ